โอ้ยทะลุป่าออกมาแล้วครับเพื่อนๆ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ โอ้ยดูงาสิครับ งายาวโค้งมากเลยครับผม
สวัสดีครับวัยรุ่นหลงป่าวันนี้ก็อยู่ที่หน้าด่านตั้งแต่เช้าเลยไม่หกโมงเช้าเลยนะครับ ที่ เราอุตส่าห์ว่าจะมาเป็นคันแรกนะครับ แต่ว่ายังมีคนเร็วกว่าเราอีกหนึ่งคันนะครับผม <laughs> นั่นก็คือ Into the Forest แล้วก็แล้วก็ World of Animal นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆขึ้นเขาใหญ่แล้วก็มาค้างคืนหนึ่งคืนนะครับ ไปติดตามกันนะครับ ว่าเราจะเจออะไรกันหรือเปล่า เจอกันในคนหลงป่าครับทุกคน
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นผืนป่ามรดกโลกของประเทศไทย สถานที่แห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ห้า จังหวัด แล้วก็มีสี่อุทยาน หนึ่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า โดยวันนี้แอดมินเลือกที่จะขึ้นเขาใหญ่ฝั่งจังหวัดปราจีนบุรีครับเพื่อนๆ โดยการขึ้นเขาใหญ่นั้นสามารถขึ้นได้สองทาง ก็คือฝั่งจังหวัดปราจีนบุรี และก็ฝั่งจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าอำเภอปากช่องนั่นเองครับ
กองถ่ายกองถ่ายมาเลยครับ
สำหรับเวลาเปิดปิดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่นี่เปิดให้ขึ้นหกโมงเช้านะครับ แต่แอดมินมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับเพื่อนๆ เพราะหวังว่าจะเป็นคันแรกที่จะขึ้นเขาใหญ่ และได้เจอสัตว์ใหญ่ สัตว์เล็ก สัตว์มากมายนะครับ แต่วันนี้ก็ยังมีคนมาเร็วกว่าเรานะครับผม นั่นก็คือพี่อมพี่ออย แห่ง Into the Forest นะครับ
ตอนนี้ก็ ตีห้าห้าสิบแปดนะครับทุกคน ด่านยังไม่เปิดนะครับ เวลาเป๊ะมาก นะครับ ตีห้าห้าสิบแปดอีกสองนาที รอไปเรื่อยครับ รถยาวมากครับ รถเยอะมากครับ
ไปเที่ยวกันเลยครับ หลังจากด่านเปิด คนหลงป่าก็ได้เดินทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ฝั่งจังหวัดปราจีนบุรี โดยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเพื่อนๆ แต่แอดมินก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน มีร่องรอยของฝนตกเมื่อคืนนะครับ การเดินทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อยากจะฝากเพื่อนๆว่า เราควรรักษาความเร็วไม่ให้เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เพราะในระหว่างการเดินทางอาจจะมีสัตว์ใหญ่น้อยตัดหน้าได้ แล้วก็อาจจะมีรถสวนมาได้นะครับ ทางโค้งบนเขาใหญ่มีมากมายหลายจุด หากเราใช้ความเร็วที่ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตร มีรถสวนมายังไงเราก็ปลอดภัยครับเพื่อนๆ จุดมุ่งหมายวันนี้เราจะไปกินข้าวไข่เจียวที่ยอดเขาเขียวกันนะครับ เพื่อนๆครับ พอเราขับรถถึงยอดเขาเขียว ยังไม่ได้นั่งกินข้าวไข่เจียวเลย พี่ๆก็บอกว่ามีช้างกำลังจะออกมาจากป่าแอดมินก็เลยรีบวิ่งมาดูครับ แล้วก็ช้างตัวนั้นก็คือพี่งางอนจูเนียร์นั่นเองครับเพื่อนๆ เขาเดินออกมาจากป่าอย่างรวดเร็วแอดมินไปถึงพอดีนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ งายาวงอนสวยมากๆเลยครับผม พอเขาเดินออกมาจากป่าแล้ว เขาก็หันซ้ายมองขวานะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แล้วก็สังเกตดูที่แก้มเขานะครับเพื่อนๆ น้ำมันนี่อาบแก้มเลยครับ สำหรับพลายงางอนจูเนียร์ นี่เป็นครั้งแรกที่แอดมินคนหลงป่าได้พบเจอ ก่อนหน้านี้แอดยังไม่ได้เจอเขาเลย คลาดกันไปคลาดกันมา แต่ครั้งนี้แอดมินถือว่าแอดมินโชคดีมากๆเลยครับ และก็ที่แน่ๆได้รูปแล้วก็ได้คลิปมาฝากเพื่อนๆคนหลงป่าด้วยนะครับ ลักษณะของพลายงางอนจูเนียร์ จะเป็นช้างพลายที่โตเต็มวัย งาทั้งสองข้าง มีความงอนเหมือนวงพระจันทร์เสี้ยวครับเพื่อนๆ งาสองข้างเสมอกันเป๊ะเลยนะครับผม
ถอยไหมเราเดี๋ยวเขาเข้าตรงนั้น
ลักษณะหาง ลักษณะหู แล้วก็ลักษณะลำตัวสมบูรณ์มากๆเลยครับ ถือว่าเป็นช้างอีกตัวหนึ่งที่จัดว่าหล่อที่สุดในเขาใหญ่เลยก็ว่าได้ ในฤดูหนาวช้างพลายบนเขาใหญ่ก็จะตกมันกันทั่วหน้า เพราะว่าร่างกายเขานั้นอุดมสมบูรณ์พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ สาเหตุที่ได้ชื่อพลายงางอนจูเนียร์ก็เพราะว่า งาของเขางอน มีลักษณะคล้ายกับช้างพลายที่ชื่องางอนในตำนาน ที่หลายๆคนอาจเคยได้ยินและรู้จักดีครับ แต่พี่งางอนต้องใส่คำว่าจูเนียร์ลงไป เพราะว่าเขาเป็นช้างพลายงางอนรุ่นหลัง เพื่อเป็นการรำลึกถึงพี่พลายงางอนตัวใหญ่ ที่ตอนนี้
ไม่ไหวมาเร็ว
ไม่ได้อยู่บนเขาใหญ่แล้วนะครับ ก็เลยมีช้างพลายตัวนี้ตั้งชื่อเพื่อให้รำลึกถึง แล้วก็บ่งบอกว่านี่อาจจะเป็นทายาทเป็นลูกเป็นหลานก็เป็นได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้พลายงางอนจูเนียร์เดินยาวมากๆเลยครับ ลักษณะของเขาเป็นช้างพลายที่มีความสุขุมนุ่มลึก ดูดูไป ก็มีนิสัยเหมือนพลายงาทองเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ มีนิสัยไม่ดุร้ายมาก แต่ยังไงเขาก็เป็นสัตว์ป่านะครับ มีความดุร้ายอยู่ในตัว เราไม่รู้ว่าในใจเขาคิดอะไร ยิ่งเป็นช่วงฤดูการตกมัน ช้างพลายก็จะหงุดหงิดง่ายมากๆเลยครับ ในวันนี้เขาเดินยาวมากเลยนะครับเพื่อนๆ เขาเดินจากผาตรอมใจ เดินตามถนนลงมาเรื่อยๆ ประมาณเป็นกิโลเมตรเลยนะครับ จนมาถึงบริเวณที่เรียกว่าผาเทปูน ผาเทปูนก็เป็นทางขึ้นเขาเขียวฝั่งผาตรอมใจ หรือผาเดียวดายนั่นเอง เขาก็เดินเข้าป่าไปครับเพื่อนๆ ปกติแล้วช่วงวันที่สอง สาม สี่ ห้า ของทุกปี ช้างป่าบนเขาใหญ่ก็จะคึกคักมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะปรากฏการณ์ที่เรียกว่าช้างป่ารวมโขลง ในวันนี้ก็เช่นกัน แอดมินก็มานอนที่เขาใหญ่เพื่อจะรอชมช้างป่ารวมโขลง แต่ปีนี้มีการรวมโขลงเกิดขึ้น
เมื่อยเหรอ
แต่เกิดขึ้นตอนค่ำมากๆเลยครับ แอดมินก็เลยไม่ได้ลงไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรอลุ้นอีกทีนะครับ ว่าเราจะสามารถรับชมช้างป่ารวมโขลงเหมือนทุกปี
หล่อมาก หาวหน่อยครับ
ได้หรือไม่ครับ อ้าวหาวหาวแล้วนะครับ หาวแล้วหาวแล้ว เหมือนพี่งาทองเลยครับผม ท่าหาวท่านี้ของพลายงางอนจูเนียร์ เขาอาจจะเดินมาเยอะ แล้วก็อาจจะเดินทั้งคืนก็เลยง่วงนอน
ทันอยู่
แต่แอดมินก็งงว่าทำไมไม่นอนนะครับ โดยปกติสัญชาตญาณของช้างป่าตัวผู้ เขาก็จะเป็นสัตว์ป่า แล้วก็เขาก็จะมีการทำอาณาเขตประกาศอาณาเขตว่าที่นี่เป็นถิ่นของฉัน โดยเฉพาะวันนี้นะครับเราได้เห็นหลายๆครั้งที่พลายงางอนจูเนียร์ใช้น้ำมันที่อยู่ตรงแก้มถูตามต้นไม้ แอดมินสันนิษฐานได้สองอย่างก็คือ อันแรกอาจจะเอาขมับถูต้นไม้เพราะว่าบีบน้ำมันที่คั่งอยู่ที่ขมับที่แก้มออกนะครับ แต่อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นการสร้างแลนด์มาร์ค หรือเป็นการประกาศอาณาเขตว่านี่เป็นเขตถิ่นหากินของฉันใครอย่าได้มายุ่ง อันนี้แอดมินเดาเอานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเคยดูในสารคดีต่างประเทศบ่อย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้พลายงางอนจูเนียร์ก็เดินเรื่อยๆครับ ไม่มีทีท่าว่าจะแวะเข้าป่าเลย
โอ้มีที่ด้วย
แอดมินก็วิ่งจนปวดขานะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้ดู แต่แอดมินก็ระมัดระวังตัวเป็นมากๆเลยนะครับ
มีที่กินแล้วไง
ช้างพลายบนเขาใหญ่ที่งาสวยๆแบบนี้ มีไม่หลายตัวนะครับเพื่อนๆ หากเราจะพูดถึงเรื่องงายาว เราต้องยกให้พี่ดื้อ ช้างพลาย พี่ดื้อเป็นช้างพลายที่มีงายาวที่สุดในเขาใหญ่นะครับ แต่หากเราจะพูดถึงเรื่องความโค้งงอน เราก็จะพูดถึงพลายงางอนจูเนียร์ครับ เพื่อนๆสังเกตดูสิครับ งาเขาเหมือนเสี้ยวพระจันทร์หรือเปล่า แต่ก็จะมีพลายงางอนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นพลายงางอนฝั่งน้ำตกเหวนรก หรือว่าฝั่งผางามงอนนั่นเอง พลายงางอนตัวนั้นเราเรียกว่าพลายงางอนหูหายครับ แอดมินเคยเจอแล้ว งาเขาก็งอนเช่นกัน แต่ไม่ได้งอนสวยและงอนยาวเท่ากับพลายงางอนจูเนียร์ครับเพื่อนๆ แต่พลายงางอนหูหายนานๆทีก็จะขึ้นเขาใหญ่มาเหมือนกัน แอดมินเคยลงคลิปและลงภาพให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่พลายงางอนจูเนียร์เดินอย่างสบายใจแล้วสักพักหนึ่งเขาก็แวะเข้าป่าแล้วนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณวัยรุ่นหลงป่า ขอบคุณ เอฟ ซี คนหลงป่า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดมินเสมอมา หวังว่า
เมื่อยเมื่อยเดินช้า
จะได้รับความขอบคุณจากคนหลงป่าและหวังว่าจะชอบคลิปนะครับ หากมีสิ่งใดที่แอดมินผิดพลาดข้อมูลไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ชอบไม่ชอบ ขอให้ทุกคนมีความสุข ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคดี มั่งมีสีสุขตลอดไป มีเงินกองเท่าช้างเลยครับ บ๊ายบายวัยรุ่นหลงป่า สวัสดีครับผม
เข้าแล้วเข้าแล้ว